<laughs> กืดใส่กันนะ
มา
<laughs> มายังเนี่ย
มาแล้วมาแล้วกดแล้ว
มายัง อ่ะโอเคนะครับสวัสดีครับผมบายซันเนอโต้นะครับก็ ปกติผมจะไม่เคยมาไลฟ์เวลานี้นะแต่บังเอิญว่าวันนี้ครับก็ มี birthday ทีมงานด้วยนะครับ
ครับผม
เราก็เลยเฮ้ยเพื่อ3 ทุ่มผมมาไม่ทันไงเป็นไงเป็นคนรักษาแบบ
รักษาคำพูดไหม
นะครับผมบอกแล้วนะครับ คุยไปแล้วผมไม่กลับไปคืนนะจริงๆเราต้องรักษาคำพูดนะครับบอกเลย จัดให้นะครับวันนี้3 ทุ่มไม่ได้มาก็มาเซอร์ไพรส์นี่เลยแล้วผมให้เวลาแค่30 นาทีนะแล้วก็ให้เนี่ยเฉพาะในไลน์นี้แหละคุ้มไม่คุ้มไม่รู้ครับล่าสุดก็อนุมัติเรียบร้อยนะครับกับเชฟโรเลต
โคโลราโด
นะฮะตัวนี้ลูกค้าบอกว่าขอสไตล์แบบเตี้ยตัน ใครชอบสไตล์นี้นะครับพิมพ์ว่าเตี้ยตันไว้เลยนะครับแล้วกดเลข3แชร์3กลุ่ม
หัวใจรัวๆอันนี้คือเพจเดียวนะ
นะอันนี้คือทุกเพจไหม เอาไม่เอาทุกเพจอ่ะ
เอาได้
มันแก้ไม่ได้มันเอา
ได้อยู่ทันอยู่ คนขึ้นอยู่ตอนนี้เร็วๆ
โอ้โหคุณหนุ่มนี่
90แล้ว
โอ้โหเอาแล้ว นะไม่เป็นไรนะครับผม คันนี้นะใครอยากได้นะครับก็วันนี้จัดให้เลยกัน ยกสูง ตัวเตี้ยขายราคาเดียวกันเลย 3กว่านะสิ่งที่ลูกค้าจะได้ครับ3กว่าไปเลย
สามกว่า สามกว่า
ป้ายแดงอ่ะมี7แน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับ
ยกสูงอ่ะ700,000 กว่าเกือบ8เลยวันนี้ขายราคาเดียวใครชอบโอนจองมาเลยนะ 3,000 พอ
โอ้โห 3,000
นะ เอ้ยไม่ใช่ 10,000นะเอาไปเลยพี่นะครับคุ้มๆครับให้ดูแม็กดิ
โอ้ย
ชอบไหมใครชอบหมดจะรวยหน่อยชอบในสไตล์นี้นะครับ
หัวใจรัวๆนะครับ
รายละเอียดลูกค้าจำไม่ได้ดิปัญหา
อืม
นะอันนี้ผมฝากเซ็นนะครับ เซ็นหนึ่งที่ ไปเซ็นหนึ่งที่ผ่านแล้วเดี๋ยวไปส่งถึงที่ด้วย
ครับ
นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดซื้อยังไม่เคยเห็นรถเลยนะ พี่ต้อม MT ขอบคุณพี่ต้อมมากนะครับ
ต้อม MT อ๋อ
ยังไงจำชื่อลูกค้าได้สุดยอดละ
คุณนะโอเค
จัดให้นะครับ
นี่มันรถปี19ไหม
รถใหม่จ๋าครับรถใหม่จ๋า
ว้าว
นะครับเหม่งจ๋าย
โอ้ยอย่าเพิ่งโทรมานะ
ตัวนี้รถปีอะไรเหรอครับตัวนี้ก็โอ้โหปีแบบปี19อ่ะ
ปี19นะครับ
ถามว่าคุ้มไหมก็แล้วแต่ลูกค้าพิจารณานะครับบางคนบอกอุ้ย คันนี้ผ่อนเท่าไหร่อยู่ที่ประมาณ 7-8 พัน นะครับแบบไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทผ่อนอยู่ที่ 7-8 พัน ปี19แต่ถ้า ไม่หลักหมื่นเนาะแต่ถ้าลูกค้าไปออกใหม่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 6-7 แสนไหม ก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าอย่างเงี้ยบอกเลยเสื้อผมอ่ะคุ้มนะครับถ้าทุกคนไม่ซีเรียสว่าหุ้ยมีวิ่งมาแล้วหมื่นกว่าวิ่งเยอะไหม
น้อยมาก
นะครับแล้วพวกนี้ผมรับประกันเป็นปีเลยนะ พวกนี้นะครับถ้ามีปัญหาดีซื้อคืนเลย
เซ็นคำไหนครับพี่
mazda 2 ครับ
เขาเซ็นทุกวัน <laughs> ทุกเคสเลยที่รัก
โอ้โหจวดจ้าจวดจ้านะครับ
โอ้โห
นี่ครับพี่
สนใจเชฟนะครับก็จัดไปเลยจองมา10,000 บาทนะครับ
จัดให้นะ นี่ครับสวยๆนะ แล้วก็คันนี้อนุมัติแล้วนะครับเห็นว่าคันนี้ขายสดเนี่ย โคตรสวยเลยคันนี้เขาขายยังนี่ ตัวนี้เซียนนะครับพี่เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่โคตรน่าเล่นเลย ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ปี 19 หน้าใหม่ ไฟหน้าแบบ LED นะครับ หรือพูดง่ายแบบ เฮ้ย ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ ใต้6แน่นอนชัวร์ไหมนี่ปี 19 นะ
ครับ
ออกใหม่น่าจะ5-6 แสน
ครับผม
นะครับ วันนี้ผมให้ครึ่งเดียวพอ300,000 กว่า เป็นไงสุดยอดละ
300,000 กว่าบาทนะ โอ้
ก็เอาไปเลยนะครับปกติเนี่ย เห็นออกใหม่เนี่ย ถ้าเป็นพวกมันราคาใกล้ๆวีออสมันก็ต้องดาวน์มา150,000ไหม เนาะผ่อน 6,000เนาะ
อืม
วันนี้
แพงเหมือนกันนะเนี่ย
ผมไม่ต้องดาวน์ผ่อนประมาณ 6,000 เท่ากับป้ายแดง แต่ปี 19 นะ ให้ดูก่อนนะครับถือว่าได้
ครับผม เชฟแคปสีแดง
ไหนล่ะ
อยู่ไหนล่ะเนาะบัดนี้ เห็นจากไหนล่ะบัดนี้
<laughs> เห็นอยู่หมองเงินแล้วว่าบอกมองฮี นะครับผมอ่ะเดี๋ยว ล่าสุดมีคนจองคันนี้เข้ามาแล้วนะ ผมจะหาให้อีกคันเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับรีโวแคปตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มจริง ถ้าตัวนี้คุ้มจริงพี่นะ ออกใหม่จำได้เลยครับ800,000แน่นอน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้รถ2 ปีไม่20,000นะครับ ก็ คุ้มไม่คุ้มไม่รู้อะ ป้ายแดง8 ผมให้เหลือ600,000นะ
ครับ โอ้600,000นะ
คุ้มไหมอะ รถ20,000อะประหยัดไป200,000ละ
พี่เก่ง
แล้วยังไม่พอนะ โอนจอง10,000นะ
อือฮึ
ได้เงินกลับบ้านอีก
100,000 บาท
ถูกต้องครับเอาไปเลย 100,000นะ
นะครับผมนะ
ตัวนี้เป็นตัว E
อาจจะได้มากกว่านั้นก็ได้นะ ถ้าได้อยู่ไหม
เครดิตดีนะ
ถ้าเครดิตที่ได้มากกว่านั้นอีกนะครับ
ได้อยู่ นะเป็นตัว E P Runner หน้าแต่งนะครับ จองมาแล้วนะหนึ่งลาย แต่เดี๋ยวผมให้อีกหนึ่งคนแล้วกันนะครับตัวนี้นะ มีจอนะครับซุ้มล้อแต่งนะครับดูเลย นี่ครับ นี่
0432 ขอคลิป
พี่จอสวยๆครับ
ขอคลิปหน่อย
นี่ครับผม
ครับผม
เรามาด้าสองก็ถือว่าโคตรได้นะตัวนี้
ขอคลิป มาด้าสองกำลังเซ็นใช่ไหม เห็นพี่เต๋าบอกนะ
ตัวนี้ไหมพี่เต๋า ตัวนี้เหรอ
กำลังเซ็นเลยเนาะ อ๋อ ตรงหน้าเนาะ
อ๋อข้างหน้านะครับแล้วก็ขัดกันนะแล้วตัวนี้ก็
โอเค
ลูกค้าบอกอ่ะงั้นเปลี่ยนเป็นคันนี้แหละ <laughs> ตัวนี้นะครับก็ออกใหม่เนี่ย ตัวนี้ปี 19 เลย แล้วเป็นตัว5ประตูหายากด้วย ออกใหม่ราคาประมาณเท่าไหร่คุณหนุ่มสาวกมาด้า
โอ้ย 600,000นะ600,000กว่าตัว High Connect อย่างเงี้ย
ใช่ไหม 600,000 กว่าตีไปเกือบถึง7ได้ไหมเกือบไหม
อืม ไม่ <laughs> ก็600,000กลางๆแล้วกัน
เอา 6กลางๆแล้วกันนะครับ ก็ผมให้นะ4กลางๆ
เสียงกลาง
449,000 บาทนะ โอเคไหม
อืม โอเค โอเคนะ
จัดให้นะ
โอเคเลยนะครับ
ถือว่าสุดๆนะครับผมนะเหงาอะเด็
โอ้ให้ทายว่ากี่คนดู
น่าจะ300
เออ
ถูกไหม
350คนดูก็ถือว่าได้อยู่
ก็ได้อยู่ นะครับ อ่ะวันนี้ไม่เยอะครับ500คนดู
อ่า
เดี๋ยวพาไปดูของเด็ดละนะครับ ล่าสุดก็มีคนจองเข้ามา4ประตูยกสูงเนาะงวด 5,000 กว่า
อืม
เดี๋ยววันนี้ก็จะมีให้ดูอีกสักคันหนึ่งเอ้า
นะครับ
พี่ชายมาเหรอ
บอ
อ๋อแล้วแกจอดอยู่นี่อยู่แล้ว
รถจอดอยู่นี่อยู่แล้วนะครับผมนะ
โอ้ย
เป็นหลักฐาน
นึกว่าพี่ชายผมมา อ่ะคันนี้ครับพี่ คูดนะผมเหลืออีกคันหนึ่ง ตัวนี้คุ้มจริง ออกใหม่เนี่ยเป็นล้านเลยนะ แต่วันนี้นะครับผมให้ในราคาแสนกว่าบาทพอ
เท่าไหร่นะ
แสนกว่าบาทพอ
แสนกว่าบาท
เป็นไง
เฮ้ยอันนี้ป๊อปรอปล่อยไหมพี่ถามอันนี้ถามจริงๆ
ขายแล้วรอส่งภาคใต้นะครับเบาะหนังดำ
โอ้
ช็อกโกแลตคุ้มแน่นอนตัวนี้นะครับย้ำนะพี่นี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วที่คุณลูกค้าจะได้โปรโมชั่นนะจอง10,000แรก
100,000 บาท
นะครับผมนะใครสนใจก็จัดมาครับโอนจองมาเลย10,000 บาทนะ อันนี้
Black Edition สีดำขายยังครับ
ยังนะยังอยู่
ยังครับยังครบทุกสีเลย
ตอนนี้ Black Edition ขาวดำแดงอยู่ครบหมดเลยนะครับ ถ้าจะสนใจรีบจัดด่วนอันนี้สวีปใช่ไหม
สวป
สวีป
มานะครับ
ตัวนี้ขายไปเท่าไหร่นะ
ถ้ารวมส่วนลดอะไรแล้วทุกอย่างครับสามปลาย
โอ้โห300,000 กว่านะ
สามกว่า ปี 19
เอาใหม่นะได้มีหลักห้ากระบอกแน่นอนใช่ไหมครับรถปี19นี่แหละ
อืม
คุ้มไหมก็หายไปครึ่งหนึ่งนะครับแต่ก็เหมือนที่บอกเรามีการใช้งานแล้วเนาะประมาณนั้นคุ้มแน่นอนลูกค้าดาวเยอะไหมเนี่ย
ครับผม ก็
อ๋อดาว200,000ไหม
ครับผ่อน3,000เอางี้ จองเก๋งดำครับเอาจองมาเลย
โอนมาจอง 10,000 ถ้ามาทำเรื่องไม่ผ่านยังไงคุณหนุ่ม
จองมาเลยครับผมพี่เตือนใจนะครับ คืนแต่ต้องมาทำเรื่องนะ
นะครับ มีใครสนใจไหม ผ่อน3,000 กว่า
<laughs> เขาดาวเยอะ
เอาเขาดาวเท่าไหร่
ดาว200,000ผ่อน3,000 3,000จริงๆ3,000เลย
บางคนบอกอุ้ยถ้าดาวเยอะออกป้ายแดงดีกว่าก็มาออกกับผมทำไม
เนี่ยผ่อน 3,000นะครับแล้วได้ค่างวดอีกครึ่งหนึ่งนะเหลือ1,000 กว่าบาทอันนี้ผมพูดเลย
โอ้โห
ก็เลยบอกว่าเนี่ย
ลองดูลองเทียบดู
นะ
นะครับผมนะ ตัวนี้ล่าสุดนะครับใครจะเอาผมให้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะ ปี19แล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าสุดไม่สุดนะ โอนจองให้เวลา20 นาทีใครทันก็ทันละนะผมขายเลย ราคาเน็ตนะครับเฮ้ยราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแบบนะ200,000 กว่าบาท
ป๊อปเอาไม้ไปอีกตัวไป
เขาบอกไม่ได้ยินเหรอ
ไม้ไม่ดำ
ไม่ดัง
ไม่ดังเก๋งดำนะครับ
โอ้ ไม่ดังแต่เก่งดำนะครับผม
ไม้
นี่ครับลองดูนะพี่คุ้มไหม ปี19นะไม่อยู่ที่หลักพันนะครับตัวนี้ยังไม่ถึงหมื่นเลย เป็นเซอร์ไพรส์แล้วกันแบบเซอร์ไพรส์เป็นช่วงๆตอนนี้กี่คนแล้วนะ
400แล้ว 412คนดูนะ
แก ฮะ ไม่รู้ว่าสุดไหมอ่ะออกใหม่500,000ผมขาย200,000
ค่อยๆไปนะครับ
กว่า
ครับ
ปี19ไม่หลักพัน นะครับผมแค่นั้นแหละ และให้โอน10,000เฉพาะ20 วินาทีนี้ถ้าไม่ทันก็เอาไปครับราคา 390,000 บาท ลดให้แค่50,000นะเหลือ349นะแต่ถ้าพี่โอนทันผมลดให้100,000เหลือ299นะเป็นราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแบบไม่ต้องข้ามการนะครับเอาไปเลย
ฟ้า ครับผม
สุดไหม
สุดนะ
สุดไหม
ราคาเงินสดตัดโปรนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าสุดไหมก็อยากให้ลูกค้ามีขับไงโอเคไหม นะครับไม่หลักพันครับ บางคนบอกเฮ้ยโอ้โหรถมันสภาพป้ายแดงนี่บ๊อบใช่ครับไม่มันหลักพันกิโลปี19นะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะ โอเคไหมคุณหนุ่ม
โอเคนะครับผมมา
ล่าสุดนะครับเพื่อนผมไปออกมา นะครับแล้วก็มาออกกับผมนะ รักบ้างนะครับหวานนะเพี้ยนนะครับผมนะก็มีคันหนึ่งก็ให้เลยแล้วกัน ราคาเท่าป้ายแดงผมขายเพื่อนก็ราคาเท่าป้ายแดงนะแต่ออกป้ายแดงต้องใช้เงินออกรถ100,000ใช่ไหม
ครับ
แต่ของผมนะ ให้100,000กลับบ้าน
พี่สมบูรณ์นะครับ ค่าดำเนินการคือค่าอะไร
ค่าต้องการอ้าวพวกค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันภัยหลังขายพวกนี้ไงพี่
ครับผม
ประกันหลังขายอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าพี่ไม่ต้องการบอกได้ครับมันลดค่าใช้จ่ายได้ทุกอย่างนะครับผมหรือพี่เอาไปจัดการเองก็ได้ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับ อะไรอีกคุณหนุ่มเดี๋ยวเรามาดูเคสที่มันผ่านกันแล้วบ้างนะ ตอนนี้กี่คนดูนะ
ตอนนี้ 417 คนดู
ครับไปครับใครอยากได้นะเดี๋ยวผมพาจัดเลย สวีฟพี่หนุ่มบอกผ่อน 3,000 กว่าใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมให้อีกคันหนึ่งแล้วกัน ผ่อน 3,000 กว่าเหมือนกัน
ครับผม
แบบตลอดสัญญานะ
อันนี้ก็คล้ายๆสวิฟใช่ไหม
คล้ายๆกันเลยนะคล้ายๆกันเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดกล้องนี่ <laughs> นะเดี๋ยวให้เหมือนกันเลยเก่งนะกด3เข้ามาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมให้ในราคาผ่อน 3,000 กว่าโอเคไหม
โอเค
และให้เงินกลับบ้านอีก 50,000 นะเฉพาะลูกค้าที่มีเครดิตดีแต่ถ้าไม่มีเครดิตเอาไปส่วนลดไป
ครับ
50,000 แล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าวันนี้มีคันไหนที่ผ่านแล้วบ้างนะ พวกนี้มันเตรียมปล่อยหมดเลยนะ นี่ก็ผ่านแล้วนะครับ
โอ้ มันก็ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเยอะนะ นะครับสุดหล่อนะ
พระเอก
เขาหลามหมุนนะครับผมบอกเลย เฮ้ยไอดีแม็กนี้ใครเอาเนี่ยพี่ทำไมมาจอดตรงนี้พี่เหรอ พี่อนุมัติเหรอ รอผล โอ้ กวาดเรียบนะครับผมนะ ก็เหมือนที่บอกนะครับเก๋ง 3,000 กว่า7ที่นั่ง 4,000 กว่ายังอยู่ไหม
เจ็ดที่นั่ง4,000กว่า
ยังอยู่อยู่เฮ้ยล่าสุดมี
ยูดิ
BO เข้ามา BO มันอยู่ไหนวะ
บริโอ
BO งวด 6,000 กว่า
บริโอนี่ไงแถวหนึ่งไง มีนะ
ไม่ใช่ BO หมายถึงว่าโมบิโอ
มอบิริโออยู่เคครับสีเทาค้รับผมเจ็ดที่นั่ง
โอ ยพรุ่งนี้เจอกันเคพรุ่งนี้ผมไปเฝ้าด้วยเจอกัน
เคครับเค
เค ไปเลยนะครับตัวนี้ เรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่าผมขายแบบถูกมากมากนะครับ
ครับ
กับพี่เอกนะครับนะพี่เอกบอกว่าเฮ้ยป๊อปโอ้พี่เปิดค่ายเพลงนะ เพิ่งสำหรับใครที่นะอายุงานน้อยอยู่นะครับอายุงานเดือนเดียว ซื้อคนเดียว ออกรถคนเดียวไม่ต้องค้ำนะครับ และใช้เงิน ออกรถ10,000 เดียว นะใครสนใจจองโปร 10,000 แรก
100,000 บาท
เข้ามาได้นะครับผมนะ เอาไปครับพี่ตัวนี้ผมตั้งไว้7กว่านะ สุดท้ายผมให้แกไป 500,000 กว่าครับ
โอ้โห
เพราะอยากให้ลูกค้าได้ขับ เป็นไงเครื่อง 2.8 นะ ตัวนี้เครื่อง 2.8 นะครับก็จัดให้นะครับ
อยากให้ลูกค้าได้ขับกันนะครับผมนะ
ตัดปล่อยแล้วครับเรียบร้อยต้องไปส่งโคราชด้วย ซิตี้นะครับอันนี้ลูกค้า เป็นพนักงานบริษัทนะครับผมไปที่ไหนล่าสุดส่งกรุงศรีไปเซ็นทุกที่มานะไม่ผ่าน ผมเซ็นหนึ่งที่ผ่านแล้วเดี๋ยวรอเอารถจัดส่งให้ด้วยเป็นไง
อืมดีเหมือนกันไอ้คันนี้
ไปส่งให้ฟรีเลยนะ
รีบออกเถอะ
นะครับ30 คันครับ และสุดท้ายครับลูกค้าเป็นเด็กปั๊มนะครับ
วีโก้ CW
เป็นไงพี่ว่าผมเถื่อนไหม
ครับ อันนี้ก็เอกสารน่าจะครบแล้วเนาะพี่เตรียมรถให้
<laughs> เราไม่สนอาชีพ รอผล ละนะครับก็ น่าจะเร็วๆนี้นะครับน่าจะอนุมัตินะน่าจะวันจันทร์นะครับ เด็กปั๊ม
พรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้ว
Final Walk แล้วนะพี่ใครจะรีบก็รีบนะครับ เป็นไง4ประตูออโต้ยกสูง โคตรคุ้มอ่ะ ผมก็หนำให้ลูกค้าไป5กว่านะครับคันนี้ถือว่าได้ไหม
ได้เลย
5กว่านะพี่ถือว่าโคตรให้อ่ะผมบอกเลยนะครับตัวนี้ก็จัดไปใส่ลูกค้านะครับ อันนี้แคปขับ4นี่ นะครับแคปขับ4ตัวนี้รอทำเรื่อง รออนุมัติอยู่อันนี้ D-Max ตัวเตี้ยก็ได้ข่าวว่าเห็นว่าอนุมัติแล้วนะครับตัวนี้ใช่ไหม โคตรได้นะ มีใครชอบ D-Max 4ประตูใหม่หน้าใหม่ไหม
โอ้อยู่นะ เฮ้ยคันนี้ไปหาที่รอบ
ไหน
เนี่ย
ทีมพี่แบงค์มั่ง
มาโคตรจะมา
หน้าใหม่หน้าใหม่ ยังไงหน้าใหม่ ได้เรื่องไหม
โอ้ได้เรื่อง
เนื้อใหม่นะ4 ประตูหน้าใหม่
อันนี้ก็ทีมพี่แบงค์นี่
เหรออนุมัติแล้วเหรอ อ้าว
อันนี้ก็ทีมเขาเนี่ยสี่ประตูเนี่ย
น่าจะงวดน่าจะไม่ถึงหมื่นนะเนี่ย โคตรเฟี้ยวอ่ะจริงๆ เฟี้ยวจริงนะถ้า4ประตูเนี่ย เรามาเจอของเราหน่อยมารีโวครับตัวนี้ผมลงแม็กมาให้ด้วยนะครับเป็นตัว Z Edition ด้วยนะครับตัวนี้เป็นไง ออกใหม่ได้ข่าวก็หนักเอาเรื่องอ่ะแต่เอาง่ายๆนะ คันนี้ผมให้เลือก2 choice ระหว่าง1ออกรถ 10,000 งวดไม่ถึงหมื่นกับ2จอง 10,000 เอาเงินกลับบ้าน 100,000 นะครับ
อ่า
ถ้าจะเอางวดถูกๆใช้เงินออกรถ10,000เดียวจบเลยคันนี้นะครับแต่ถ้าพี่ไม่เอาเงินแต่ถ้าพี่เอาเงินกลับบ้าน 100,000 งวดจะอยู่ 10,000นี่แหละ นะครับสำหรับรีโวนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราเริ่มไปดูข้างหลังกันหน่อย นะครับ ซีวิคครับไป ใครอยากได้ซีวิคเดี๋ยวผมพาดูล่าสุดยีราฟผมไปแล้วนะ น่าจะอนุมัติชัวร์ด้วยลูกค้า AA เฮ้ยพี่
สวิฟต์งวด3,000ตลอดสัญญาเหรอนะใช่ครับ
เอ้ย
แต่ว่าดาวสามไอ้ดาว200,000นะครับผม
<laughs> ไม่แต่ถามว่ามันมีแบบนั้นอะแบบคล้ายๆสวีฟแต่เป็นเซเลริโองวด 3,000 กว่ามีนะครับ วีออสครับผมลงแม็กมาให้เป็นไง ลงแม็กลงยางให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ใหม่ๆเลยนะ ยางใหม่ครับแม็กใหม่ยางใหม่
ครับ
ยางปี21นะ
อือหือ
นี่คือสิ่งที่ลูกค้าซื้อผมเราจะได้นะครับคือถ้าสภาพยางไม่พร้อมผมเปลี่ยนให้ใหม่เลย เป็นไงพี่ ยางปี21
ดาว100,000สี่ประตูได้รุ่นไหนบ้างได้ทุกรุ่น
ได้ทุกรุ่นนะ ขอย้ำว่าพี่จะได้ไปทุกรุ่นเลยนะครับ อันนี้ Vios นะครับ คุ้มมากผมบอกเลย ออกใหม่ประมาณเท่าไหร่ Vios
ออกใหม่ก็5-6 แสนนะ
ผมให้300,000กว่าโอเคไหม
เออ ครับผม
นะครับ จองมา10,000ผ่อนอยู่ที่6,000กว่าต่อสัญญาโอเคเนาะ
ครับ
หรือถ้าผ่อน7,000กว่าเอาเงินกลับบ้าน
50,000
นะครับผมนะถ้าไม่มีเครดิตเอาไปเป็นส่วนลดละกันนะครับ มาร์ทโคตรเท่เลย โห นิสสันมาร์ทนะครับตัวนี้เป็นตัว VL ท็อปสุดนะครับตัวนี้
โอ้
รอแคมรี่ครับโอ้ยล้อแดง
เข้ม เข้มรี่ล้อแดง
แคมรี่ล้อแดงนะครับโอ้ย
โอ้ย
สุดยอดที่หลีนะ อันนี้รอผลนะครับฝากเซ็นเรียบร้อย อนุมัติพรุ่งนี้ถ้าไม่อนุมัติพรุ่งนี้ไม่มีความหมายแล้วนะพี่
อืม
จุ๋ม <laughs> เอากับอะไรเอ่ย D-Max นะตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นแบบยีราฟแคะนะครับตัวนี้ตอนแรกเป็นตัวยกสูงนะตัวนี้ป้ายแดงอยู่800,000เลยนะ กระหน่ำไปลูกค้านะถ้าจะไม่ผิดอยู่ประมาณ 4-5 แสนเลยกระหน่ำไป
โอ้โห
เกือบครึ่งนึงอ่ะนะครับเกือบครึ่งนึงเลย
สุดยอด
เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Civic 2คันนี้หน่อยพี่ไป
เชฟสี่ประตู
นี่เหรอ
จับไปดิ
ถ้า
เป็นไงบ้าง
30 วินาทีแรกอ่ะใครกล้าโอนก็กล้าขายอ่ะ499,000 บาทโอนจองโอนจอง10,000ผมเปลี่ยนเป็นเงิน50,000ให้เหลือเพียง449,000 บาทครับสำหรับเชฟ4ประตูตัวนี้นะครับ499เหลือ449เนาะ
ครับ
แต่ถ้าพี่โอนจองมาภายใน50
9นะ
วินาทีนะ ผมให้พี่ไป100,000เลยเหลือ399เงินสดตัดโปรไม่รวมแบบไม่ต้องข้ามการ
ครับผมราคาเงินสดตัดโปรนะ
จัดให้เลย
มา
นะครับผม อันนี้ VL นะครับไม่ใช่อันนี้อเมร่านะ3กว่านะครับตอนนี้งวดอยู่ประมาณ 5-6 พันนะครับ สวยไหมคุณหนุ่ม
สวย
เป็นรถที่ผมบอกเลยนะว่า
อันนี้มัน VL เหรอดูไงอะ
ไม่ e Sport พูดผิด
ครับผม
VL มันจะเป็นอีกตัวหนึ่ง โอ้สีดำเข้ามา2คันเลยนะครับตอนเข้ามาก็เข้ามารัวนะ ขอบคุณพี่ติมมากนะครับอยู่สวีเดนมั้ง หรืออยู่เกาหลีนี่แหละนะครับ ให้แม่ซื้อให้นะครับ ดาว 200,000นะพี่หนุ่ม ไม่ใช่ดาวน้อยๆนะ
ดาว 200,000 ผ่อน2,000
ประมาณนั้นนะผ่อนถูกๆให้ดูที่
นะ
Civic แต่งหน่อยครับพี่เป็นไง ไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะคันนี้ผมบอกเลยนะครับได้อยู่นะ ไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะพี่สวยไหม
สวย
โคตรได้อะผมบอกเลยนะครับ ให้ดูนะ เห็นว่าออกใหม่ยังต่ำเท่าไหร่พี่ว่า
800,000
ตัวนี้ผมให้นะครับ ขายแค่ ขายครึ่งนึงอะ อยู่ที่เท่าไหร่แล้ว459,000 บาทวะ
ครับผม
ใครโอนจองมา10,000ผมให้ส่วนลด100,000นะครับเหลือเพียง349,000 บาทครับพี่ เอาไว้เลยถือว่าได้ไหม
โคตรสวย
โคตรได้ไอ เหมือนไอหนิ่งเหม่งจ่ายผมไหม
ไอเหม่งเออบุคลิกนะ
เหมือนไหม เหมือนนะ ไม่นาน เลิกดีเนี่ย
แต่นั่นมันหยาบ หยาบแบบ
โอ้หยาบงี้
หยาบยิ้มอ่ะ
อันนี้ซีวิคครับเป็นไงพี่ ผมทำให้พี่เรียบร้อยแล้วนะแสนกว่าบาทครับซีวิคจัดให้ลูกค้าไป
โอ้โห
สุดยอดไหม
เงาวับโอ้ทำด้านหน้าให้หมดแล้วนี่ใช่ไหม
นี่แหละครับซื้อรถกับป๊อปขอมาอะไรจัดให้หมดนะครับคันนี้ก็จัดให้ละอย่างเงาเลยนะภาษีก็ต่อให้แล้วนะครับ65เหลือขัดเงาให้อีกนะครับอันนี้ลูกค้าซื้อสดกับผมไปละ นะครับถือว่าคุ้มนะครับบอกเลย เบาะเบิดทำความสะอาดให้หมดและสุดท้ายของเรา
อะไรนี่
ยีราฟครับ
ยีราฟ
มาเลยครับ nissan นาวาร่า นะครับปี 2014 นะครับชุดแต่งเป็นแสนเลยนะพี่คันนี้ กระหน่ำไปลูกค้าอยู่ที่400,000 กว่าบาทเองนะวันนี้ ถือว่าได้ไหม
400,000 กว่าบาทโอ้ย
ถูกนะ
งวดเท่าไหร่ครับนี่
งวดเหรอ
7,000
ประมาณนั้นแหละนะครับถูกๆไปเลย 7-8 พัน โคตรสวยอ่ะผมบอกเลยตัวนี้นะครับ mazda 2นะครับถ้าเป็นโฉมหน้านี้ค้างว่าจะอยู่ที่ 4,000 ถึง 5,000 กว่าเท่านั้นนะครับผม ราคาน่าจะเปิดอยู่299มั้งเหลือ249นะ เอ้ยถือว่าถูกนะ249ได้ไหม
249ได้อยู่ครับ
งวด 4,000 กว่านะครับไปเลยรีบโอนจองมา 10,000 นะจาก299ลดให้ 50,000 เหลือ249นะครับกับโปรจอง 10,000 แรก
100,000 บาท
ถ้าลดเกิน 500,000 นะถ้าไม่ถึง 500,000 นะ
50,000 บาทละกันครับ
นะครับผมประมาณนั้น
ไม่มีเครดิตก็เอาไปช่วยดาวแล้วกัน
ถ้ามีเครดิตล่ะ
ก็เงินกลับบ้านไปละกัน
ก็เงินกลับบ้าน นะครับผมนะประมาณนั้น ง่ายๆนะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย Ford Ranger เฮ้ยตัวนี้ถูกนะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ถูกนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ลง4ไม่ได้ไหม5กว่า5นะครับ เอาง่ายนะผมขายนะ ออกใหม่ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ8ไหมคุณหนุ่มมี 8แน่นอน
ครับผมมี8อยู่แล้ว
จำได้ว่าราคาออกใหม่นะครับจะอยู่ที่ประมาณ849,000 บาทไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม นะครับตัวนี้ก็ลดน่าจะไม่กี่ปีครับผมให้เลย649,000 บาท ก็ลดให้เท่าไหร่ลดให้200,000นะ แต่ถ้าใครจองมา 10,000 แรก
100,000 บาท
เอาไปรู้ดิครับเหลือเพียง549,000 บาทครับพี่เอาไปเลย นะครับผมนะค่างวดจะอยู่ที่ 8-9 พันเนาะ
ใช่ครับ
8-9 พันนะครับไม่ถึงหมื่นอ่ะ ต่อให้พี่เอาเงินกลับบ้านอีก 50,000 นะ งวดก็ไม่ถึงหมื่นอยู่ดี แต่ถ้าเอากลับ 100,000 งวดก็อาจจะถึงหมื่นอยู่หมื่นหลักร้อยแต่ไม่ถึง
อืม
11,000 นะครับคันนี้ก็ถือว่าคุ้มๆแล้วกันนะครับพี่ นี่แหละครับข้อดีของการซื้อรถกับป๊อปอายนะครับก็จะประมาณนี้นะแล้วเรามาต่อด้วยนะครับไหนคุณเก่งคุณไม่เรียงรถไว้ให้ผมบ้างเลยอ่ะ
เขาเก็บแล้ว
โอ้ แล้วก็นะครับ BT อะไร
ฮะ BT 60ไหมเอาไม่ใช่50มันจะไปมีที่ไหนล่ะแหม่
แหม <laughs> แต่ตัวนี้คุ้มนะครับผมบอกเลยตัวนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่คุ้มเพราะว่า
50
ไม่หลักหมื่นแล้วก็รถปี19ด้วยเนาะ ราคาอยู่ที่400,000 กว่าบาทนะครับเป็นไง
โอ้โห
ป้ายแดงจำได้น่าจะ7กว่านะ7 กลาง7กลางเกือบปลายนะครับ
ครับ ใหม่นะตัวนี้กระจังหน้าใหม่เลย
ใหม่เลย ผมขายที่599นะแต่เหมือนที่บอกนะครับถ้ารถเกินราคาเกิน500,000จอง10,000แรก
100,000 บาท
เอาไปครับพี่เหลือ 490,000 ตามนั้นเลยนะครับก็
9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ถ้าลูกค้าจองมา10,000แล้วมาเป็นส่วนลดหรือมาเป็นช่วยดาวนะครับงวดจะอยู่ที่ 8,000 กว่าเนาะ แต่ถ้าเอาเงินกลับบ้าน100,000นะครับงวดก็ไม่ถึงหมื่นอยู่ดี
ครับ
อ้าว
มีไฮแลนเดอร์ 1.9 4 ประตูไหม
ขายก่อน ช่วย <laughs> ทิ้งก่อน <coughs> มีครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับโอ้โหเจ็บคอแล้วคุณหนุ่มไป วันนี้พอหอมปากหอมคอประมาณนี้แล้วกันนะตอนนี้กี่คนดูคุณหนุ่ม
ตอนนี้เหลือ355 คนดู
ได้ครับผมนะ ไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะ
เนี่ยฟอร์ดเนี่ยสวยๆเลย
สวยไหม ได้ข่าวว่า
Wildtrak พร้อม
ตัวนี้เป็นตัว Wildtrak เลยเหรอ
Wildtrak กันดิ
ได้อยู่ เดี๋ยวผมขอยัดประกอบก่อนนะครับ เจ็บคอนะจริงๆ <coughs> ติดแล้วยังเนี่ย
เหลือไหม
<coughs> หลอนไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ย
เหลือไหม
นะ นี่ครับ Honda Freed นะพี่เผื่อมีใครสนใจนะครับ สวยไหม โคตรเท่นะครับ
โคตรเท่
4 กว่าไหม
ก็น่าจะอยู่ประมาณนั้นแหละ
4 กว่านะครับ
ห้าคงไม่
รถ โคตรยอดนิยมนะ ให้ส่วนลดอีก50,000แล้วกันคันนี้นะ
ปรากฏว่า599อ่ะ
โอ้โห ไม่น่าใช่ น่าจะอยู่4 กว่านะครับ
ครับ Honda Freed ตัวท็อปนะครับผมตัว EL นะตัวนี้
เป็นรถยอดนิยมนะเป็นรถยอดนิยมนะครับ
มีไฟตัดหมอกด้วย
อ่ะโอเคครับพี่วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ เจ็บคอครับไม่ใช่อะไร
เจ็บคอเจ็บคอ
อ่ะโอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับโปรโมชั่นนะครับจอง 10,000 แลก 100,000 นะพี่นะก็ add Line เข้ามาคุยกันได้ที่ @popk หรือคลิกลิงก์เข้ามาได้เลยเนาะ
ครับผม
ครับคลิกเข้ามาได้เลยนะครับพี่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ปะฟอร์ดตัวนี้
อันนี้ก็ฟอร์ดอันนี้ก็ไอ้เทอร์โบเนี่ยเอ้ยไม่ใช่
โอ้โห ไม่ใช่ตัวนี้ออโต้
ออโต้แต่ XLT
นะครับโคตรสวยเลย ตัวนี้6 กว่านะพี่ถ้าใครจะเอานะแต่ตัวนี้โคตรถูกเลยตัวนี้ลงมาอยู่ที่อะไรนะ
3กว่า
300,000 กว่าบาทเองเหรอ
ฟอร์ด
งวด 6-7 พันนะครับ โห แคปยกสูง300,000 กว่า หายากนะ
ใครหาแคปผ่อน 7,000 เนี่ยมาเลย
มาเลยนะครับตัวนี้
เฮ้ยแต่ไอ้ฟอร์ดตัวนี้สวยจริงสวยเลยครับ สวยเลยแต่งครบเลย
สวยดิ ไฟแต่งด้วยอ่ะ นะครับอเมร่าตอนนี้ของเราก็มีทุกสีนะครับบอกเลยอเมร่าของเรามีทุกสีแล้วโอ้โหยาริสมาแล้วเอ้ย MG มาแล้วครับเหลืองคู่เลย นะเป็นตัว two-tone ด้วยนะครับเป็นตัวท็อปสุดด้วย พวกนี้น่าอยู่ประมาณ 2-3 แสนนะครับไม่เกินนี้หรอกนะครับสองคันเลย ซีวิกนะครับโอ้โห
ซีวิก
หลังๆซื้อรถเข้ามาแบบ
ซีวิกนะครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นตัว 1.8 EL เป็นไง
สวยอย่างสวย
เปไหม
เป๊ะไม่ใช่ตัว E เออดูล้อ
1 จุด <laughs> นะตัวนี้น่าอยู่ที่6กว่านะครับ
เดี๋ยว ครับ
ได้เลยอ่ะโอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ พรุ่งนี้เนาะแต่วันนี้ดูก่อนว่า3 ทุ่มยังไงนะครับแต่พรุ่งนี้มาแน่นอนเจอกันเวลาเดิมนะครับถ้าตอนเช้าก็คือ3
3 โมงเช้า
นะตอนคืน
3 ทุ่ม
นะครับไลฟ์เวลาเดิมวันนี้เจ็บคอพี่นะ
คุยก่อนคุย
โอเคครับยังไงนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเข้ามาดูรถนะครับก็บอกว่ามาหาทีมงานป๊อปอายนะครับก็จะได้โปรโมชั่นนะและถ้าลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์คุณหนุ่ม
0979393944 นะครับ แอดมาที่ POPKK ได้เลยนะครับ
ครับแล้วถ้าเบอร์คุณหนุ่มครับ
0896172765 นะครับ
โอเคครับยังไงนี้ขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
เผื่อโทรไม่ติด
พาร์ทเพราะเจ็บคอ